ตกลงหนูไปทำศัลยกรรมมาใช่ไหม
ทำค่ะ
ไล่มาสิทำอะไรบ้าง
ทำจมูกอย่างเดียวค่ะ เนี่ยให้เจดูได้เลยว่าตาสองจมูกอย่างเดียวจริงๆค่ะ
พูดใหม่
เข้าเสริมความงามทั่วไปมีบ้างค่ะลิปหน้าโบท็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มีค่ะ
อันนั้น makeover
อ่าแต่ถ้าศัลยกรรมคือมีแต่จมูกอย่างเดียวค่ะคือที่เดียวจบ
ที่ใส่ซิลิโคนเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำมานานยัง
เออปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่ง
ใช่
อืม ย้อนกลับไปก่อนที่จะทำศัลยกรรมแล้วสวยเหมือนทุกวันนี้ มีคนมาจีบไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็มีมีมีค่ะ มีก็มีแฟนหนูปัจจุบันแล้วก็มันก็มีเรื่อยๆค่ะมีแบบที่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่คือว่ารูปที่มันออกไปเจ๊อย่าลืมว่าหนูเพิ่งคลอดน้องดูน้องดูลูกหนูว่าอายุยังเล็กอยู่เลยประมาณ สองสาม ขวบอยู่เลยเอ้ยสอง
อืม
สองถึงสามเดือนนะคะมันก็เลยแบบมีประเด็นว่าเฮ้ยทำไมหน้ามึงเปลี่ยนขนาดนี้แปดปีแล้วค่ะ
นี่กี่ปีแล้วแปดปีแล้วเหรอ
แปดแปดปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ลูกโตแล้วสิ
ค่ะแปดขวบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเคลียร์ก่อนนะรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือผู้หญิงคือหนู
ค่ะใช่ค่ะหนูค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูไปเอารูปคนอื่นมาป่ะ
เมื่อก่อนฮิตไงคะเจ๊แบบพวกแบบว่าเด็กๆไงหน้าขาวปากแดงไง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นอายุน่าจะประมาณช่วงสิบแปดสิบเก้าค่ะ
สิบแปดสิบเก้าเธอมีลูกแล้วเหร่อ
ใช ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนผิดพลาดอะค่ะแต่คือว่า
ท้องก่อนแต่งแต่งไหมแต่งงานไหม
เออไม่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 แต่งค่ะคนเก่าไม่ได้แต่งค่ะแต่คือว่าทางบ้านทางเออทางฝ่ายผู้ชายก็รับรู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเกิดข้อผิดพลาดมาแล้วก็คือหญิงคิดว่าไม่เอาออก
อืม นั้นแปลว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราอยากจะเอาลูกออกตั้งแต่พลาดคราวนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งใจว่าอยากจะเป็นแม่ของเด็ก
ใช่ค่ะ
เป็นแม่ของลูก
ใช่
ปัจจุบันลูกเรียนหนังสือยัง
เรียนแล้วค่ะ
เรียนอยู่ชั้น
เออปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งค่ะ
ตั้งใจจะปิดไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะปิดค่ะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้ว
เขารู้เพราะว่าเขาไปขุดมาหรือเปล่าทำไมทำไมเราไม่สื่อสาร
รู้ตั้งแต่ ไม่ใช่ค่ะเขารู้ตั้งแต่เขารู้แฟนหนูคนนี้นะคะที่คบปัจจุบันเขารู้ตั้งแต่หนูมีน้องแล้วค่ะ
เออเออ
ค่ะแต่คือหนูบอกกับเขาว่าหนูเลิกกับแฟนเก่าไปเพราะอะไรอะไรมีเหตุผลเพราะอะไรอย่างเงี้ยใช่คนเราก็อยากมีชีวิตเดินหน้าเนาะ
อืมอืม อืม อืมแต่แต่รูปร่างเนี่ยตอนตอนที่ตอนที่มีน้องเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะเปลี่ยนไปเยอะไหมอ้วนขึ้นเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะเยอะค่ะประมาณหกสิบกว่าโลแล้วก็ความจริงมันมันมีอีกรูปหนึ่งที่เขาหนูไปรับปริญญาพี่สาวพี่สาวแฟนเขาก็ไปเอาแอบถ่ายมามันก็จะมีอีกรูปหนึ่ง
อืม อืม อืม
ที่หนูใส่เสื้อสีเทาใช่ก็บอกว่ามึงเปลี่ยนไปอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยมึงตอแหลว่ามึงไปทำมาอย่างเดียว
อืม คือไม่เชื่อว่าจะเป็นวิธีธรรมชาติเชื่อว่ายังไงก็ไป่ทำมา
ใช ใช่ค่ะ
อ้วนที่สุดกี่โล
ประมาณหกสิบสอง หกสิบสามอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหรอปัจจุบันนี้เหลือเท่าไหร่
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
เวลาลงรูปเนี่ย ทำไมเวลาลงจะต้อง คือมันก็ดูผอมอะแต่แต่ทำไมต้องแคปชั่นว่าฉันดูอ้วนตลอดเวลาตั้งใจ่จะ
ค่ะ อาอันนั้นนะคะที่มีประเด็นใช่ไหมคะ ที่ทำให้คนมาด่าหญิงใช่ไหมก็คือว่าวันนั้นน่ะเล่น
อ่า
ส่วนใหญ่หญิงจะเล่นไอจีกับเฟซ แล้วคือหนูไม่รู้ว่า
ฮะ
เอาความง่ายๆว่าหนูรู้เท่าไม่ถึงการณ์ คือเห็นน้องคนนี้ลง เห็นเพจในไอจีเอาไปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หญิงก็ไปแคปแคปชั่นนั้นมาแค่นั้นเอง ไม่ได้มีเจตนาว่าคนอ้วนหรือว่าเสียดสีใครแขวะใคร ใช่ มันก็เลยทำมาเป็นประเด็นอะไรว่าทำไมหนูต้องลงแบบนั้น คือมึงจะ เออแบบคิดว่ามึง
ผอมอยู่แล้วอะทำไมจะบอกว่าตัวเองว่าอ้วนอะป่วยเปล่า
เออใช่แต่ ใช่ ๆ หญิงก็บอกแล้วว่า คือหญิง ตอนแรกลงขอโทษไปแล้วค่ะว่าหญิงไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นจริงๆ
อ่า
ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นจริงๆ
อ่า
เพราะว่าไปแคปของเขามา
อืมอืม
แล้วคือหญิงก็เอามาเขียนแคปชั่นของตัวเองแค่นั้นเอง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระแสว่าคน คนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะคิดยังไง เจ๊เข้าใจไหมคะ
แล้วแล้วลบทำไมอ่ะลบโพสต์ออกทำไม
ค่ะ ลบเพราะว่าไม่ได้อยากดังไงคะ ถ้าความจริงถ้าอยากดังไม่จำเป็นต้องลบก็ได้ ให้มันเป็นกระแสที่มันแบบทุกข่าวเขาเอาไปลงถูกไหมคะ
ก็ในเมื่อเราไม่แคร์อะไรทำไมเราต้องลบอ่ะถ้าในเมื่อเราไม่มีความผิด
ไม่อันเนี้ยแคร์ แคร์ค่ะ เพราะว่าหญิงอะผิดจริง เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนแบบหญิงเอาไปเสียดสีอีก อีกฝั่งนึง หมายถึงว่าคนอ้วน คนที่น้ำหนักกว่าหญิงนะ อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเออลบเถอะ
อืมอืม
เพราะว่าแต่หญิงก็คิดว่า คือเราไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะดัง ไม่อยากมีเจตนาที่ไปแขวะเขาจริงๆ คือหญิงก็ลบให้
ตัดปัญหา
ใช่ตัดปัญหาไปเลย
อืมจะได้เลิกดราม่ากันสักทีหนึ่ง่
ใช ใช่ค่ะ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
เวลาไปทำศัลยกรรมเอาเงินจากไหนไปทำเห็นบอกว่าไปทำศัลยกรรมทีสามสี่แสนบาท
เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็มีอยู่คนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่หญิงเคยไปอ่านข่าวนะ เขาบอกว่าอีนี่ดังมาได้ยังไงคือมึงมีความสามารถอะไร
อ่า
หญิงจะบอกว่าหญิงเป็นแม่ค้าออนไลน์
อ่า อืม
แล้วซึ่งแม่ค้าออนไลน์คือหญิงทำมาตั้งแต่มัธยม มัธยมคนที่อยู่แปดริ้ว หรือว่าคนที่รู้จักใกล้ตัวเขาจะรู้หมดว่าหญิงจะมีของมาขายตลอด
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ คือก็สะสมเงินมาเรื่อยๆ
อืม
จากคนไม่มีอ่ะ เออ ก็เลย ก็เลยมันก็เริ่มมี แล้วก็ ก็ ก็เลยอยากไปทำศัลยกรรมใช่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นแปลว่าเงินศัลยกรรม หามาเอง
หาเองแน่นอนค่ะ
สุจริต
สุจริตแน่นอนค่ะ ไม่เคยไปทำอาชีพอย่างอื่นค่ะ
นี่ไงจะถามต่อว่าเสี่ยเลี้ยงป่ะ
ไม่มีค่ะ เสียก็แฟนเหรอ
เอาไม่รู้พี่ไม่รู้
แฟน ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เพราะว่า มีข่าวเมาส์ออกมาบอกว่าหนูมีรายได้เยอะ
ค่ะ
โอเคหนูบอกว่าอาชีพหนูสุจริตขายของออนไลน์ว่าไปแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีเสี่ยเลี้ยงให้เงินให้ให้เงินหนูเยอะมากถึงขั้นว่าเป็นแบบสองล้านสามล้านจริงไหม
ถ้ามีสีเหลืองจริงนะเจ๊ เจ๊คะ ถ้า ถ้ามีเจ๊ ถ้า ถ้าหนูมีสีเหลืองจริงนะ หนูจะเอาเงินมาวางตรงหน้าให้เลยเป็นล้านหนึ่งเลย จริงๆ หามาเหอะ หามาเลยค่ะ ที่บอกว่าหนูมีเสียเลี้ยงขายตัว เอามาเลยค่ะ ว่าหนูไปขายให้ใครหนูจะ
ไม่กล้าพูดความจริงเปล่าเพราะว่ามีแฟนแล้วกลัวแฟนเข้าใจผิดเปล่า
ไม่ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าแฟนคุมตลอดเวลาไปไหนก็ จี พี เอส ตลอดเวลา คือไปมอก็ต้องกลับบ้านให้ตรงเวลา
อืมอืม
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อืม
เดี๋ยวจึงหญิงจะเอาเงินของหญิงมากองไว้ให้เลยว่าใคร ใคร ใครอยากได้คือหา
อืม
หาข้อมูลมาเลยดีกว่า เพราะว่า มั่นใจว่าไม่มี <chuckles>
ขายของออนไลน์มันรวยขนาดมีเงินไปทำศัลยกรรมได้สี่แสนห้าแสนแล้วนะ
รวยค่ะ รวยค่ะเจ๊คือหนูมีความจุดมุ่งหมายแล้วมีความทะเยอทะยานของตัวเองด้วยว่า จากเงินเล็กเงินน้อยบางคนก็ชอบดูถูกเราอยู่แล้วอะเจ๊ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ใช่แล้วหญิงคือมีคนแบบมีคนติดตามมาตั้งแต่อยู่แปดริ้วอยู่แล้วว่าแบบชอบพี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เมื่อก่อนก็เหมือนขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำเกี่ยวกับพวกเอ่อขายพวกสินค้าของตัวเองพวกครีมทาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมเป็นเพราะว่าเราพยายามจะสร้างกระแสให้ให้มันมีอาชีพเกิดขึ้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยป่ะ
ไม่ค่ะอาชีพนี้ทำมานานแล้วค่ะ
อืม
ใช่
กระแสมาเอง
กระแสมาเอง
ถ้าเลือกได้จะไม่อยากให้มันมาใช่ไหม
ใช่ใครอยากโดนด่า <chuckles>
อ้าวไม่รู้บางคนอาจจะมีความสุขกับการที่คนพูดถึงแม้ว่าไม่แคร์ โดนด่าก็ดังดีบางคนมีคิดอย่างนี้นะ
ไม่แต่หญิงอะไม่ได้คิดแบบนั้นไงคะเจ๊เพราะว่าบางทีแบบเราโดนด่าปุ๊บหญิงโทรไปหาพี่สาวว่าเฮ้ยหญิงไปทำอะไรให้เขาวะแบบด่าไม่ลืมหูลืมตากันเลยด่าแบบโอ้โหยันพ่อแม่ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ใช่แต่พี่ก็บอกว่าหญิงอย่าไปใส่ใจอะไรเงี้ยแต่คือแบบหนูยังคิดในใจว่าถ้าใครไม่เป็นเราไม่มีทางรู้อะ
อืม อืม
ว่ามันโดนด่าแล้วมันรู้สึกว่ามันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยกลับไปมีชีวิตแบบเดิมมาไหม
คะ
กลับไปมีชีวิตแบบเดิมๆที่ไม่มีคนรู้จักไม่มีคนแชร์คลิปเราไม่มีคนพูดถึงเราไม่มีคนดูเรา
ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะคะ
เหรอ
<chuckles> ดีนะ
แต่ปัจจุบันมันคงเลือกอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า อยากดังกว่านี้ไหม
ไม่อยากค่ะ ไม่เราไม่คิดด้วยว่าจะมีคนมาติดตามเยอะขนาดนี้ด้วย
อืมมีเคยไปบนบานศาลกล่าวว่าขอให้มีชื่อเสียงขอให้เป็นที่
อ๋อเคยค่ะ
อ่าไหนว่าไหนว่าไม่อยากดังไง
ไม่หมายถึงว่ามีชื่อเสียงแต่ไม่ใช่ในด้านพวกนี้ไงคะ
อ่า
มีชื่อเสียงหมายถึงว่าทำยังไงให้หนูมีเงินอะไรประมาณนี้มีเงินเพิ่มเพราะว่าหนูก็ เป็นเหมือนเป็นเสาหลักครอบครัวด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
อ้าวกลับมาที่ เรื่องลูกนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ่า ปัจจุบันนี้มีลูกกี่คน
ตอนนี้มีลูกคนเดียวค่ะ
มีลูกคนเดียว
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้แปดขวบค่ะ
แปดขวบ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่ค่ะ
นะฮะ โอ้มีลูกเป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ลูกเริ่ม คุยเริ่มถามเริ่มเห็นแม่ ตามสื่อออนไลน์
ถามค่ะถามค่ะเจ๊แล้วก็ยังมีคนบางกลุ่มนะคะก็เอาเรื่องหมายถึงว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะเด็กป หกอะไรเงี้ยเรียกลูกหนูไปดูเนี่ยลูกเบอร์รี่ลูกเบอร์รี่แล้วก็เอาไปนินทาหนูก็ยังคิดในใจว่าเด็กไปเกี่ยวอะไร
อืม
แล้วบางทีผู้ปกครองบางทีมารับเนี่ยใช่ลูกหญิงไหมใช่ลูกเบอร์รี่หญิงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือลูกหนูเขาก็มาเล่าให้ฟัง
รู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าไม่ดีว่าทำไมแบบเฮ้ยเด็กอยู่ของเด็กเฉยๆแล้วทำไมแบบ ไประลานอะไรขนาดนั้นเธออยากรู้อะไรขนาดนั้น
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ วันๆไม่นั่งทำอะไรอะ ด่าแต่เราตลอดเวลา
ก็แบบอยากให้มีสติค่ะ
อ่า
เวลาด่าใครให้มีสติ ข ให้มีข้อมูลจริง ๆ แล้วแบบมานั่งด่า ไม่ใช่แบบว่าคนนู้นคนนี้พูดมา แบบคนนี้คนเมาท์กัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมาท์ตาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสนุกปาก
อืม
ค่ะ มันไม่ดี แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยค่ะ
อืม
ที่มันออกมาแล้วก็ไม่ดีนะคะว่า มันจะได้รู้ด้วยว่าเรานิสัยยังไง ถูกไหมคะ
อืม คือเราพูดอะมันดูสวยหรูหมด
ใช่
แต่ถ้าย้อนกลับไปที่การกระทำอะ มันสวนทางเปล่าเพราะในเมื่อลูกก็เห็นว่าโอ้แม่ไป
ไม่นะ
แม่ไปทำแบบนู้น
ไม่นะคะหนูบอกกับเขาตลอดเลยว่า หนู หนูอะไม่อยากให้เขาอะเป็นเด็กก้าวร้าว หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าหนูต้องหาตังค์ให้เขาเรียนนะ แล้วลูกหนูเป็นไรไม่รู้แบบจะเครียดมากเลยแบบ อืม ถ้าคิดว่าหนูไม่มีตังค์แล้วเขาจะเอาตังค์ที่ เขาจะไปเรียนยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ
อะไรคือโอกาสที่ เราได้รับ ในปัจจุบันที่เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่สวยเราขี้เหร่
ค่ะ ค่ะ
เราแบบ ไม่มีชื่อเสียงแต่ปัจจุบันนี้คือเราเรามีแทบจะทุกอย่างแล้วนอกจากเสียงด่านั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบนะ
ใช่ ค่ะ
อะไรคือโอกาสที่เราได้รับต่างกันขนาดนั้น
อ๋อ ก็ขอขอบคุณทุกคน พี่ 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 ๆ ทุกคนนะคะที่มอบงานให้ แล้วก็พวกงานรีวิวต่าง ๆ แล้วก็พวกพี่เขาก็เมตตาค่ะ
อืม
ก็ ก็เลยแบบว่ามี มีเงินด้วยที่สำคัญ
อืม
ค่ะ ก็มีหลายพี่หลายคนค่ะที่มอบโอกาสให้
อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินมาก
ชอบค่ะ
กินเก่งมาก
มาก <giggles>
แต่ทำไมมัน หุ่นมันเป็นอย่างเงี้ยหุ่นดีดี
ก็
ไม่อ้วน
ไม่เจ๊ อย่าง ช่วงนี้ค่ะ ก็คือหญิงจะดูแลตัวเอง คือมะละกอ อย่างเงี้ย จะกินมะละกอบ่อยมาก กินพวกลูกพรุนกินวีต้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่มันช่วยระบบขับถ่าย
อืมอืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ออกกำลังกาย พี่เทรนเขาก็บอกให้เพิ่มน้ำหนัก <chuckles>
อืม
ค่ะ เหมือนระบบขับถ่าย
แปลว่าแปลว่าถ้าเพิ่มน้ำหนักก็จะไปเดิน แบบนั้นไม่สวยๆอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะก็ต้องไปจับกลุ่มอีกแบบนึงนะ ยอมเหรอ
ไม่ คือเจ๊คือสร้าง สร้างเป็นกล้ามเนื้อแทนน่ะค่ะ ไม่ได้สร้างให้เราอ้วน
อ่า
ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อแทน
ให้ดู firm ขึ้น
ใช่
กินเยอะแต่ดู firm ขึ้น
ค่ะ ช แต่ก็ต้องเลือกกินนะคะกินจุกจิกก็ไม่ได้
อ่า อย่างอย่างปัจจุบันที่คนคนพูดถึงเรื่องของเน็ตไอดอลเยอะมากเลย
ค่ะ
คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลาอันสั้นแต่มีชื่อเสียงเฉพาะในกลุ่มของคนที่วันๆอยู่กับสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไงกับคำคำนี้บ้างเน็ตไอดอล
ความจริงอะไม่ชอบเลย เพราะว่าหญิง
อ่า
หญิงเคยบอกแล้วว่า ออกรายการพี่บุ๋มก็ หญิงก็เคยบอกแล้วว่า หญิงเกเรมาก่อน แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมาถึงทุก ทุกวันนี้อะค่ะ ก็คือเราก็เคยมีข้อผิดพลาดมา
อืม
เพราะว่าเน็ตไอดอลในสมัยยุคก่อนถูกไหมคะ
อืม
ก็จะมีแบบพี่เต้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่แบบดัง ๆ แบบเล่นคี เล่นดนตรีเป็น ร้องเพลงเป็น ประกวดนู่นนี่นั่น เขาเรียกว่าเน็ตไอดอลตัวจริง อะไรอย่างเงี้ย ทำประโยชน์ให้สังคม อะไรประมาณเนี้ยคือหญิงก็จะโดนในแบบอีกแง่หนึ่งว่า
อืมอืม
มึงตั้งมาได้ยังไงว่าแบบคนนี้เป็นเน็ตไอดอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแก้ผ้าโชว์ หรือว่าโชว์นู่นโชว์นี่ มึงก็ให้ ยกให้เป็นแล้ว อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นส่วน่ตัวไม่ชอบคำว่าเน็ตไอดอล
ใช ใช่ เพราะว่าไม่น่าจะได้เป็น <chuckles> <chuckles> เพราะว่าหญิงก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้นนะคะ
จะเดิน อวดหุ่นอีกนานไหม
จะเดินจะเดินถึงให้
เออจะเดินอีกนานไหม
<chuckles> ไม่ไม่นานค่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วค่ะ เจ๊หนูแบบไม่ได้ปล่อยถี่มากนะแบบนานๆทีสองเดือนสามเดือนค่อยปล่อยอย่างเงี้ยคนก็มาด่าเหมือนเดิมว่ามึงเดินอีกแล้วเมื่อไหร่มึงจะเดินถึงลำปางอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> จริงแล้วบางทีก็แบบว่าหุยกูนึกว่ามึงอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ <chuckles>
หมั่นไส้มั้ง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เดินแล้วสวยเดินแล้วมีคนติดตามอย่างนี้อยากจะเปลี่ยนวิ่ธีใหม่ไหมอยากจะเปลี่ยน
ใช หมายถึงไงคะวิธีใหม่เนี่ยวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะในการ
อยากจะเปลี่ยนวิธีใหม่ เอออยากจะแบบว่าเนี่ยก็ในเมื่อเธอบอกว่าทุกคนบอกว่าโอ๊ยเดินจนเบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นนอนไหมหรือเป็นแบบ
ไม่บางทีหญิงก็มี
อะไรถ่ายคลิปโชว์ไหมหรืออะไรอย่างนี้
ก็ ไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าบางทีหญิงก็ลงคลิปพวกนี้ใช่ไหมคะลงรีวิวลงแบบไลฟ์สดบ้างพูดคุยบ้างบางทีก็เล่าเรื่องตลกบ้างแต่มันไม่ตลกอะไรประมาณนี้ค่ะหญิงก็จะออกแนวนี้ใช่จะไม่แบบมานั่งเม้าท์มอยอะไรขนาดนั้นค่ะ
อืมอืม อืม อ่ะอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นกระแสแล้วคนพูดถึงก็แปลว่าเธอก็เป็นดาว
ค่ะ ค่ะ
ของคนที่ติดตามเธอแล้วก็แฟนรายการคืนสอยดาวเหมือนกัน
ค่ะ
ท้ายสุดอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมฮะ
บอกกับใครคะ
ความในใจกับคนที่รักคุณคนที่ไม่ชอบคุณ
อ๋อ
หรือเสียทั้งหลายแหล่คนที่จะเอาเงินมาให้คุณอีกมากมายในอนาคตอันใกล้อยากจะบอกอะไรไหมฮะ
อ๋อก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็คนที่ไม่ชอบหญิงด้วยนะคะก็อยากให้โฟกัสไปนานๆนะคะหญิงไม่ได้มีอะไรเสียหายจริงๆค่ะก็มีเท่านี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในสิ่งที่แบบบางคนที่พูดไปนะคะมันที่มันเป็นประเด็นนะคะมันก็มีทั้งเรื่องจริงแล้วก็ไม่จริงนะคะก็อยากให้แบบว่าหาข้อมูลกันเยอะๆก่อนที่จะมาแบบ ว่าคนอื่นนะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
โอเค พี่เสริมนิดนึงแล้วกัน
ได้ค่ะ
ในฐานะที่ก็ก็เป็นคนที่เห็นอะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้พี่ว่าคนเรามันจะดังอ่ะมันมีวิธีอื่นอีกมากมาย
ค่ะ
พี่แค่รู้สึกว่าวันนี้เรามีลูกแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นกระจกอะไรสะท้อนบางอย่างที่ เราอาจจะตอบคำถามยากในอนาคตอันใกล้ถ้าถามว่า
ค่ะ
ลูกไปกดดูคลิป ลูกไปติดตามเน็ตไอดอลอีกมากมายกดไปกดมาไอ้นี่แม่ฉันนี่หว่า
อืม
มันจะลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พี่ว่าหนูก็ฉลาดพอที่หนูจะมีวิธีในการดำเนินชีวิตต่อไปที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ต่างจากสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วในอดีต
ค่ะ
ลองดูแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับพี่เจ๊แหม่มและรายการคืนสอยดาวขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ใครจะมาเป็นดาวในรายการคืนสอยดาวนะครับเจ๊แหม่มจะสอยใครมาคุยเป็นแขกรับเชิญติดตามได้นะครับในรายการคืนสอยดาวทางช่อง ยี่สิบ Bright TV ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ชอบเขาหรือตั้งใจจะก๊อปปี้เขาเพราะมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเขาดังมาทางนี้เราก็เลยแบบขออยากดังด้วยก็เลยงั้นเดินมาทางเดียวกันไปเลยเลยอย่างนี้
ในในบริเวณหมู่บ้านเราอ่ะมันจะมีอะไรพี่นอกจากพวกใบตาลอุปกรณ์การเกษตร
อืม อืม
อ่าต้นไม้ใบหญ้าอุปกรณ์หาปลาใช่ไหมคะถ้าเป็นก๊อปปี้งานจะต้องออกมาเหมือนกัน
อืม อืมแล้วเวลาท่าโพสของน้องจีโน่นี่ใครเป็นคนออกแบบให้หรือว่านางนางเป็นเอง
ก็ น้องจะโพสต์เองด้วยแล้วก็
น้องโพสเองเหรอคะ